วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ต้นเดือนแรกของปีพุทธศักราช 2552 นะจ๊ะ
ครับ
ปีที่ผ่านมาที่ต้นเดือนใครมาทุกครั้งจ๊ะ สา
สา
ธุ
ธุ
เกือบทุกครั้งเลยจ๊ะ สา
สา
ธุ
ธุ
มาทุกครั้งสิจ๊ะเพราะว่า สิ่งนี้มันเกิดขึ้นได้ยากแล้วมันก็เป็นบุญใหญ่ ที่จะติดตามตัวเราไป ได้พบเบื้องหน้าที่ว่าเป็นบุญใหญ่เพราะว่าไปถูก ตัวจริงของความเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระอรหันต์ ในอายตนะนิพพาน ด้วยอานุภาพของวิชาธรรมกายที่มหาปูชนียาจารย์ท่านเชี่ยวชาญนะจ๊ะ เกิดขึ้นได้ยากจ้ะ ในการทำบุญทั่วไปว่าได้บุญเยอะแล้วนี่นะจ๊ะ ถ้าเทียบกับการบูชาข้าวพระ ยังไปถึงนี่ แล้วเอาของหยาบถวายภิกษุสามเณรผู้ประพฤติธรรมนี่ อันนี้ได้อานิสงส์มากเลยจ๊ะ ถ้าปกติธรรมดาก็เหมือนน้ำสักตุ่มหนึ่งแก้วหนึ่งตุ่มหนึ่ง แต่นี่เหมือนฝนตกลงมาในจักรวาลที่ไม่มีลมพายุนะ
ครับ
มันเยอะ เยอะมากๆนะจ๊ะเนี่ย หลวงพ่ออยากให้ลูกๆทุกคนได้บุญเยอะนะไม่ค่อยอยากให้ขาดในวันอาทิตย์ต้นเดือน ส่วนวันอาทิตย์ธรรมดาถ้า เราติดภารกิจที่จำเป็นจริงๆ และอยู่ห่างไกลเราก็ ไม่มาบ้างก็ไม่เป็นไร แต่อาทิตย์ต้นเดือนนี้ ต้องมากันนะจ๊ะ ไม่อยากให้ตกบุญ ปีหนึ่งก็มีเพียง12ครั้ง
ครับ
12 ครั้งเท่านั้นนะ เพราะนั้นไม่ควร ขาดกันนะจ๊ะ ปีนี้เราเริ่มศักราช 2552 ก็ วันนี้อาทิตย์ต้นเดือนแรก เราทำแล้ว เพราะฉะนั้นสั่งสมบุญไปให้ครบ 12 เดือนนะจ๊ะ 12 ครั้ง ในปีนี้ เวลาปีหน้าอาทิตย์ต้นเดือนแรกของปีหน้า หลวงพ่อก็จะถามอย่างนี้แหละ
ครับ
เราจะได้มีความปลื้มปิติใจกันนะจ๊ะ บุญทุกบุญที่เราทำนี่ มีความสำคัญมากๆทีเดียว ทำครั้งหนึ่งใช้ได้หลายครั้งนะ ใช้ได้หลายครั้งทีเดียวละ เหมือนอย่างนี้เหมือนรถเก๋งไงเนี่ยรถยนต์
ครับ
เขาใช้เวลาผลิต ให้สำเร็จรูปเป็นรถเก๋งแค่นาทีเดียวนะ ใช้ได้กี่นาทีคันหนึ่งเนี่ย
หลายปี
กี่นาทีจ๊ะ หลายนาทีกี่วัน
<laughs> หลาย หลาย หลายหลายหลาย
ละกี่อาทิตย์
หลายหลายอาทิตย์
กี่เดือน
หลายหลายเดือน
กี่ปี
หลายปี
จ้ะจากนาทีเดียวไปเลย หลายปี บุญเราทำครั้งหนึ่งนี่ก็ ใช้ นี่นะจ๊ะอีกหลายครั้งนะ หลายภพหลายชาติเลย ถ้าเราได้ศึกษาพระไตรปิฎกจะเห็นเวลาพระเจ้าท่าน พยากรณ์ผู้ที่ ทำบุญแล้วท่านบอกอานิสงส์นะ
ครับ
จะได้ไปเกิดเป็นพระเจ้าจักรพรรดิเท่านั้นชาติ และต่อมาก็จะได้เป็นพระราชา ผู้มีอานุภาพ อีกเท่านั้นชาติ และก็เป็นพระราชาธรรมดาอีกเท่านั้นชาติ
ครับ
บางทีเราฟังแล้วเรานึกไม่ออกนะ เอ๊ะ ทำทีเดียวทำไมค้ากำไรเกินควรนะ
<laughs>
มันไม่ใช่มัน
ครับ
เหมือนรถนี่แหละที่หลวงพ่ออุปมาให้ฟัง
ครับ
มันไม่ใช่เรื่องค้ากำไรแต่ว่าเป็นเรื่องผลแห่งบุญมันจะส่ง ต่อกันไปอย่างนั้น ถ้าต้นบุญนะจ๊ะ ก็จะได้เป็น พระเจ้าจักรพรรดิอย่างนั้นแหละ แต่กลางบุญกับพระราชาที่มีอานุภาพ ถ้าปลายบุญครับพระราชาประเทศสลาดอย่างเงี้ย นึกออกไหมจ๊ะนึกออกไหม เนี่ยเราจะได้ตามกันทันยังไง อย่างเงี้ยมีต้นบุญกลางบุญปลายบุญเวลา บุญส่งผลเนี่ยอย่างงี้ไง เวลาไปอยู่ในเทวโลก ใหม่ๆบุญส่งผลก็ สมบัติเยอะแยะ พอกลางบุญมันก็ เริ่ม หย่อนแล้วพอปลายบุญก็ หย่อนที่สุด พอหมดบุญก็ตุบลงมา เทวดาตกสวรรค์ ตามทันไหมจ๊ะ งี้นะ <laughs> ทีนี้ถ้าเราทำบุญทีเดียวแล้วเราไม่ทำอีก มันก็หมดไป หลังจากหมดแล้วยังไม่พอนะ บาปมันจะได้ช่องเพราะถ้าไม่ทำบุญมันก็ต้องทำบาป เพราะจะอยู่ว่างๆเฉยๆไม่มี ในใจเราเนี่ยมันจะมีสามสิ่งเข้ามาอยู่ในใจนะ มีบุญเข้ามายึดครองใจ ให้เราคิดชั่วพูดชั่วทำชั่ว <laughs> ถ้าบุญนี่คิดดีพูดดีทำดี ถ้าบาปก็คิดชั่วพูดชั่วทำชั่ว แล้วก็มีอีกประเภทหนึ่งไม่บุญไม่บาป คือเรื่อยๆเฉยๆ ก็คิดว่าแค่นี้ก็ ทำความดีเพียงพอแล้วเพราะเราไม่ได้ไปเบียดเบียนใคร แต่ลืมไปว่าเบียดเบียนตัวเอง ที่ไม่ได้สั่งสมบุญอย่างนี้ไง อย่างนี้นะจะมีอยู่สามประเภทเข้ามา อยู่ในใจของเรา ถ้าเราไม่ได้สั่งสมบุญเนี่ยคู่ปรับกันคือบาป อกุศลไอ้ไม่บุญไม่บาปเข้ามามันก็ไม่มีผลอะไร เท่าไหร่ นะจ๊ะ เดี๋ยวมากก็ถอยหลังนิดหน่อย แต่ถ้าบาปเข้ามานี่มันถอย ยาวเหยียด ตามทันไหมจ๊ะ ถอยจากมนุษย์ไปอยู่ในมหานรกนู่น นี่ไง เพราะนั้นถ้าหากเราใช้บุญเก่าไปไม่ได้ทำบุญใหม่เนี่ย บุญเก่าช่วงส่งผลก็ไม่มีปัญหาแต่ระหว่างนั้นไปสร้างบาปด้วย บาปก็ เป็นผังสำเร็จติดไปแล้ว หาช่องเสียบ พอหมดกำลังบุญที่จะต้านทานได้แม้มีบุญอยู่ เช่นระดับ กลางบุญหรือปลายบุญแต่บาปอยู่ในระดับ ต้นบุญหรือหัวบุญ บาปส่งผลก่อนอีกชับไปอีกแล้วนี่ไง จึงต้องทำบุญบ่อยๆให้มันหนาแน่น ตามทันไหมจ๊ะ นี่ไงเราจึงต้องทำบุญซ้ำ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 ให้หนาแน่นเลย จนกระทั่งบาปไม่ได้ช่องเสียบ เพราะบาปมันคอยหาช่องอยู่แล้วตลอดทุกอนุวินาที นี่แหละจ้ะเราจึงจำเป็นจะต้องสั่งสมบุญให้ต่อเนื่อง บุญที่เราทำอย่างสม่ำเสมอที่ได้ให้ทบทวนบุญผ่าน DMC นั่นแหละ จะก่อตัวเป็นดวงบุญ เวลาส่งผลอย่างนี้นะ ให้จำชาตินี้ไว้ดีนะ ตอนนี้เราเป็นอย่างนี้นะส่องกระจกดูนะ <laughs> เดี๋ยวเวลาบุญส่งผลจะพบต่อไปไม่เป็นอย่างนี้แล้วนะ จะจำได้ไหมนะ นี่นะ <laughs> รวยรวยนะ <laughs> ทั้งรูปสมบัติทั้งทรัพย์สมบัติคุณสมบัติเป็นต้นเต็มไปหมดเลย พบต่อไปนี่แหละ ในเวลาไปอยู่ในเทวโลกเราก็ต้องไปทบทวนบุญกันนะ โดยธรรมชาติของชาวสวรรค์ ธรรมชาติชาวสวรรค์เป็นปกติของเขาอะ ปกติของชาวสวรรค์ เธอมา วงบุญพิเศษได้ยังไงเนี่ย มันแปลกนะตอนนั้นเราเห็นเป็นภาพเลยนะ บอกได้ อยากบอกด้วย แปลกนะ <laughs> ผู้ถามผู้ตอบนี่ใจตรงกันนะ <laughs> อยากบอกโอ้ยไม่ขาดเลยบุญน่ะ <laughs> อย่างงี้ไง บุญไม่ขาดเลยโอ้ยเข้าไปได้นั่งใกล้ๆสมณะเทวบุตร ส่วนมหาสมณะนั้นต้องถอยห่างมาก่อน เพราะเราเป็นกองเสบียง ก็ห่างๆหน่อยแต่อยู่ในหมู่เดียวกัน ก็ไม่เห็นแตกต่างอะไรกันเนี่ยเพราะเวลาท่านมองก็มองหมดทะลุหมดนี่นะ <laughs> ตั้งแต่หน้าถึงหลังเสียงก็ได้ยินทั่วถึง อย่างนี้ไง ต่างแต่กำลังบุญมันจะหย่อนกว่ากัน เวลา ลงมาเกิดมันก็จะ แตกต่างกันออกไป อย่างนี้นะจ๊ะ พระอาทิตย์ต้นเดือนนี้นะ อาทิตย์ต้นเดือนนี้ เรามานับหนึ่งกันแล้วนะ เดือนถัดไปนี่ <laughs> ใครจะมาบ้าง สาธุใครไม่มาบ้าง อ๋อ <laughs> นี่นะ <laughs> ไม่มาที่นี่แต่เราก็ดู DMC ไงล่ะ แล้วเราก็ประกอบพิธีผ่าน DMC ประกอบพิธีผ่านไปบูชาข้าวพระตรงนั้นหรือเปล่าจ๊ะ ไปโอเค โอเคใช้ได้นะ <laughs> อันนี้เห็นใจเพราะอยู่ต่างประเทศ นี่นะจ๊ะแต่ถ้าอยู่ต่างประเทศแล้วแม้มี DMC มีศูนย์ ของเราอยู่นะเขามีศูนย์ประกอบพิธีบูชาข้าวพระไม่ไปนี่เลย นี่นะ เพราะฉะนั้นแม้อยู่ต่างประเทศก็ต้องไปเอาบุญนี้ เนื่องจากมันเกี่ยวกับตัวของเราไม่ใช่เรื่องไกลตัวไม่ใช่เรื่องไกลตัวแต่เกี่ยวกับตัวของเรานะ แข่งกันต้องแข่งด้วยบุญด้วย บารมีนะเขาบอกบุญบารมีแข่งกันไม่ได้ ได้จ้า แต่ไม่ได้แข่ง แย่งชิงดีกันนะ แข่งด้วยการสั่งสมบุญให้สม่ำเสมอ ทำความดีไปพร้อมๆกัน แต่ของเราควรจะทำไปเป็นทีมนะ อย่างเงี้ยเพราะทำกันมาอย่างต่อเนื่องแล้ว ลูกทุกคนนี่มีบุญมากนะ ถ้ามีน้อยเนี่ยมานั่งตรงนี้ไม่ได้หรอก เราถูกคัดเลือกมาจาก 6-7 พันล้านคนนะ แต่ในเมืองไทยก็60 กว่าล้านคนนะจ๊ะ ชาวพุทธก็เยอะ แต่จะมารู้เรื่องอาทิตย์ต้นเดือนนี่ นิดเดียวนะ รู้เรื่องแล้วมาก็อีกนิดนึง นี่ไง มาแล้วมาอย่างสม่ำเสมออีกนิดนึง เพราะนั้นมันนั่งอยู่ตรงนี้ไม่ธรรมดานะจ๊ะ รู้ตัวเปล่าจ๊ะ
เพิ่งรู้
<laughs> นี่บอกให้รู้นะ มีบุญมีบารมีมาก เพราะว่าเราได้สร้างบารมีในฝ่ายของ พระผู้ปราบมารเนี่ยติดตามตามติดท่านมานะ ติดตามยาวนานคิดต่อไปอีก พระเดชคุณหลวงปู่ท่านกล่าวไว้ว่า ตลอดแสงโกจักรวาลอนันตจักรวาลนิพพานถอดกาย ไม่มีใครรู้เรื่องการปราบมารเลย นี่นะ ไม่มีใครรู้เลย ตลอดแสงโกจักรวาล ตลอดอนันตจักรวาลที่มีมนุษย์อยู่นะสรรพสัตว์อยู่ นิพพานถอดกาย นี่นะ ที่มีพระธรรมกายล้วนๆนั่นแหละ ไม่มีใครรู้เรื่องการปราบมารเลย นี่หลวงปู่ท่านพูดนะ นี่ หลวงพ่อก็ทรงจำท่านมา เล่าเราเคยได้ยินแต่บอกซ้ำ แปลว่าอะไร แปลว่าผู้ไม่รู้ย่อมอยู่ในอันตราย ถ้าไม่รู้ว่า เรื่องการปราบมารแปลว่ายังไม่รู้ยังมีฉากหลังอยู่ที่กำลังบังคับบัญชาอยู่ นี่นะ ตามทันไหม นี่นะนี่นะนี่หลวงปู่ท่านว่างี้นะเราทันระดับนี้ก่อน ไม่มีใครรู้เรื่องเลยแสงกว่าจักรวาลนะจักรวาลนี่ สรรพสัตว์เยอะไหม เยอะมาก นับกันไม่ไหวเลย นี่ไง คัดจากผู้ที่ไม่รู้ จำนวนมาก เหลือแค่เนี้ย นี่ไง ที่ ติดตามตามติดพระผู้ปราบมาร ติดตามตามติดพระผู้ปราบมารคือพระเดชคุณหลวงปู่มหาปูชนียาจารย์ทุกท่านมานี่ไง ถ้าบารมีน้อยๆมาอยู่แถวแนวหน้า ในกองทัพธรรมที่จะปราบมารอย่างนี้ ไม่ได้ ไม่ได้ มาด้วยกำลังบุญ ที่ได้สั่งสมกันติดตามติดต่อต่อเนื่อง นี่นะ ติดต่อติดตามตามติดกันมาต่อเนื่องนะ นี่มีพลัดบ้างบางช่วงที่น้อยอกน้อยใจอยู่ๆก็บอกจะไม่มาอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยไม่ทราบไปเจอรังแตนที่ไหนนะ หรืออะไรต่างๆเหล่านี้แล้วก็ไม่มีเหตุหาเหตุให้ตัวเองแล้วไม่มา อย่างนี้นะ <laughs> มันก็จะหลุดไป พัดพรากไป ดีว่าดึงกลับมานะ
สา
นี่นะ ตอนนี้เริ่มรู้นิดๆหรือยังว่าเรามีบุญ
รู้เพิ่ม
นี่นะ <laughs> เริ่มรู้นิดๆหรือยัง
เริ่มรู้
นี่แหละจ้ะ นี่ ที่มา สมัครใจมา สร้างบารมีกับพระผู้ปราบมารคือพระเดชพระคุณหลวงปู่ พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรบุคคลพบวิชาธรรมกาย เรากำลังจะเข้าไปอยู่ในหมู่ของผู้รู้ ที่กำลังจะรู้ อย่างสมบูรณ์
สา
ตอนนี้มีกำลังมีความรู้อยู่ในระดับหนึ่ง ที่ ยังไม่สมบูรณ์แต่เกือบจะสมบูรณ์ เพราะรู้ว่าที่จะไปนั้นอยู่ตรงไหนแต่ยังไปไม่ถึง หมดแรงซะก่อนนะ หมดกำลังแห่งบุญของกายมนุษย์หยาบที่ยังทรงอยู่ ตามทันไหมจ๊ะ
ทาน
ทันนะ นี่ เพราะฉะนั้นเนี่ย คัดมามีแค่นี้ เทวดา อีกเยอะไหม
เยอะ
ตัวเป็นๆเยอะนี่นะแต่เรามองไม่เห็น
เยอะ
นี่นะ แม้มา ก็ไม่มีโอกาสอย่างเราอย่างนี้ ที่จะมานั่งตัวเป็นๆให้เห็นอย่างนี้
สา
นี่นะ รู้ตัวยังว่ามีบุญ
รู้
ทำไมรู้ช้า
ไม่มีคนบอก
นี่นะ นี่ที่มานั่งในสภานี่นะจ๊ะ รู้ตัวไว้นะ รู้ตัวไว้ว่ามี ทีนี้มีบุญแล้วต้องรักษาบุญให้เป็นด้วยนะจ๊ะ ให้สม่ำเสมอ รักษาบุญ ของเราไว้และสั่งสมบุญแล้วก็ทบทวนบุญของเรานะ ทบทวนบุญทุกวันทุกวันปิติจะได้เพิ่มขึ้น ดวงบุญก็จะโตนะ นึกทีมันก็จะวืดนึกทีก็วืด แล้วอยากวืดเยอะๆไหมบุญ
เยอะเยอะ
นี่ไงถ้าอยากแข่งบุญแข่งบารมีกันนะไปนึกกันเยอะๆนี่นะ นึกเยอะบุญแล้วก็โต เยอะนี่ไงนึกน้อยบุญก็โต
หน่อย
น้อย ไม่นึกก็โตเท่าเดิม นี่นะ อันนี้แล้วแต่เรานะ แล้วแต่เราแล้วแต่เราแล้วแหละนี่ไง เราต้องตามระลึกนึกถึงบุญของเราทบทวนบุญของเราบ่อยๆให้ติดเป็นอุปนิสัย บุญที่ทบทวนให้ดูผ่านทาง DMC ใครทำครบบ้าง สาธุเกือบครบ สาธุ เอาทั้งหมดถือว่าเกือบครบก็แล้วกันนะ เกือบใกล้เกือบไกลเลยนะ เกือบครบเกือบครบใกล้ๆเกือบครบไกลๆอย่างนี้นะ และต่อจากนี้ไป เราจะทำให้ครบไหมจ๊ะ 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 ไม่ค่อยได้ยินถึงสวรรค์เลยนะ เราจะทำให้ครบไหมจ๊ะ สาธุนี่ไงนี่นะ ปีที่ผ่านมาทบทวนบุญให้ดูแล้วนะบุญนี้เราทำบุญนี้เราขาดไป นี่นะจ๊ะเราจะเห็นอะไรเห็นไหมมันฟ้องด้วยภาพที่เอามาทบทวนนั่นยังทบทวนไม่ครบนะยังไม่ครบภาพยังไม่ครบแต่อ่านนะครบ เป็นแต่เพียงไม่ได้ลงรายละเอียดนะจ๊ะ เราจะเห็นว่าโอ้ วันเวลาผ่านมาเราเรียกคืนมาไม่ได้แล้ว เราไม่น่าอะไรจะไปตกบุญนั้นแต่ปีนี้บอกแต่ต้นปีแล้วนะจ๊ะ บอกแล้วนะ นี่นะ ใครจะมีบุญใหญ่บุญเขาเรียกอะไรนะ บุญหนักสักใหญ่ นี่ในภพชาติต่อไปนะ ต้องสั่งสมเองนะจ๊ะ ทำแทนกันไม่ได้ ไม่ได้ ต้องทำเองเราต้องออกแบบชีวิตของเราเอง ออกแบบชีวิตทั้งในปัจจุบันในชาติออกแบบชีวิตทั้งในเทวโลก ออกแบบชีวิตทั้งในภพต่อๆไปที่ เราจะลงมาเกิดเพื่อสร้างบารมี ดูว่าชาตินี้เราขาดตกบกพร่องอะไรลองทบทวนดู ตั้งแต่เกิดมา ดูรูปสมบัติ แล้วก็ดูที่ทรัพย์สมบัติเราบริบูรณ์ไหม คุณสมบัติ บริวารสมบัติ อย่างนี้เป็นต้นนะจ๊ะ หรือธรรมสมบัติการปฏิบัติธรรมเข้าถึงธรรมได้ง่ายหรือยาก นี่เราก็ทบทวนดูเรา เพราะฉะนั้นเวลาเราทำบุญเราก็อธิษฐานให้ครอบคลุมนะจ๊ะ อธิษฐานให้ล้อมกรอบครอบคลุมไว้ดีทีเดียว เรายังมีชีวิตอยู่ยังมีโอกาส แต่ถ้าเราหมดชีวิตแล้วก็หมดโอกาส นี่นะจ๊ะนี่บอกกันตั้งแต่ต้นปีนะจ๊ะ มาเนี่ยที่ต้นเดือนที่4 มกราคมบอกกันแล้วนะ วันนี้ก็มี